ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นล้วนแต่จะนำพาเราไปในสู่สิ่งที่ดีกว่า ยิ่งใหญ่กว่า เติบโตมากกว่าเสมอ ทุกบทเรียนที่เกิดขึ้นกับเราจะช่วยผลักดันเราไปในทางที่ดี ไปในทางที่เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะผมชอบคำนี้มากๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมใช้มันกับตัวเองแล้วก็ได้ประโยชน์ แล้วก็เวลาเรามองอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจมีความสุขเกิดขึ้น ดีกว่าที่อะไรที่เกิดขึ้นกับเราแล้วมันไม่ดีเนี่ยและเรามัวแต่จมอยู่กับมันโดยที่เรารู้สึกว่าฉันจะต้องแย่ฉันไปไหนไม่ได้แล้วฉันจะต้องจมปักกับอยู่กับมัน ยกตัวอย่างเช่นเหมือนเรา อกหักเราเลิกกับคนรักไปนะครับเราอาจจะมองว่าทั้งโลกนี้สูญเสียทุกอย่างไปหมดแล้วเราจะต้องอยู่ไม่ได้แล้วแต่หารู้ไหมว่าหลังจากนั้นเราจะเจอคนที่ดีกว่า ไม่ใช่คนที่ดีกว่านะครับเราจะเจอคนที่รักเรามากกว่าเขานะครับเราจะเจอคนที่นิสัยดีกว่าเขาอาจจะเด็กกว่าเขาหน้าตาดีกว่าเขา เราตกงานเราโดนเล y off ออกจากงานเราอาจจะได้งานที่ดีกว่าเงินเดือนมากกว่าหรือเจอหนทางอาชีพของตัวเองที่ดีกว่าแล้วก็ได้เงินมากกว่าด้วยซ้ำบางคนโดนเล y off ออกเสียใจมากนะครับเพราะไม่รู้จะไปทำอะไร วันหนึ่งเนี่ย คิดหาหนทางชีวิตได้ทำธุรกิจส่วนตัวขึ้นมาเล็กน้อยๆจนกระทั่งเติบโตเราก็เห็นกันเยอะแยะนะครับในประเทศไทยนะครับผมมีเรื่องเล่าเรื่องนึงที่อยากให้เราเรามองเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันพาเราไปจุดที่ดีกว่าเสมอนะครับมันไม่ได้ทำให้เราแย่ลงเลยมีชายแก่คนหนึ่งนะครับเขาก็มีลูกชายอยู่คนหนึ่งแล้วก็เลี้ยงม้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับเขาเนี่ย รักม้าตัวนี้มากวันหนึ่งเนี่ย ม้าตัวนี้หายไปนะครับชาวบ้านก็มา แสดงความเสียใจกับเขาว่าเออเสียใจด้วยนะม้าที่รักหายไปเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ถ้าเกิดมันอยู่มันอาจจะเจ็บป่วยตายข้าอาจจะคิดถึงมันข้าอาจจะเศร้ามากกว่านี้ลูกชายข้าอาจจะเศร้ามากกว่านี้ ผ่านไปสองวันนะครับม้าตัวเนี้ย หนึ่งตัวนะครับก็ไป พาม้าอีกหลายตัวกลับมาเป็นเพื่อนเป็นเป็นเหมือนม้าตัวเมียหลายตัวกลับมาหาเขานะครับประมาณสิบตัว นะครับเขาก็ตกใจนะครับเขาก็บอกว่าเออก็แปลกดีนะครับชาวบ้านก็มาแสดงความยินดีบอกว่าเอ้ยยินดีด้วยเนี่ยม้าหายไปตัวนึงแต่มันพาเพื่อนกลับมาให้เจ้าอีกเป็นสิบตัวเลยเจ้ามีม้าเนี่ยเจ้ารวยที่สุดในหมู่บ้านแล้วตอนนี้เขาก็บอกไม่เป็นไรหรอกมันคงมีอะไรที่ ทำให้ชีวิตมันเป็นอย่างนี้หรือเปลี่ยนแปลงแบบนี้ นะครับพอลูกชายเขาเห็นว่าม้ากลับมาเนี่ยเขาก็ขี่ม้านะครับฝึกชอบขี่ม้าหลายๆตัวที่ม้าตัวนั้นพากลับมาสุดท้ายคือเขาตกม้าขาหักนะครับทำให้ขาข้างขวาเขาเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับก็ไม่เชิงพิการซะทีเดียวนะครับก็คือเดินไม่ถนัดเหมือนเดิมวิ่งไม่ได้นะครับชาวบ้านก็มาแสดงความเสียใจว่าเออลูกเจ้าจากเป็นคนปกติเป็นเพราะม้าเนี่ยแหละทำให้ลูกเจ้าเป็นแบบนี้นะครับเขากล่าวกับชาวบ้านว่าไม่หรอกลูกเขาเป็นแบบนี้เนี่ยดีเขาเวลาเขาไปไหนเขาจะค่อยๆเดินจะไม่ต้องวิ่งเพราะว่าถ้าเกิดเขาวิ่งเขาอาจจะตกเหวหรือมีอันตรายใดๆ ผ่านไปไม่นานนะครับผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ทางการเนี่ยจะมีการรวบรวมคนเนี่ยไปรบกับ เมืองต่างเมืองนะครับซึ่งบุคคลที่จะไปคือชายฉกรรจ์ซึ่งมีร่างกายสมบูรณ์นะครับปรากฏว่าลูกของชายแก่คนนี้เนี่ยก็ไม่ตรงเพราะว่าขาพิการนะครับขาไม่ไม่สามารถวิ่งไม่สามารถเดินได้เหมือนคนปกติก็ไม่ต้องถูกเกณฑ์ทหารไปซึ่งการไปรบครั้งนั้นเนี่ยปรากฏว่าพ่ายแพ้แล้วก็ทหารทุกคนเนี่ยตายเรียบร้อยหมดนะครับสรุปว่าเห็นไหมครับ ลูกชายของเขาก็ไม่ต้องไปรบก็ไม่ต้องตายนะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตชายแก่คนนี้ชายแก่คนนี้เขามองว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่ดีขึ้นตลอดแล้วจริงๆด้วยมันก็จะนำพาสิ่งที่ดีขึ้นตลอดครับวันนี้สำหรับช่วงโควิดหรือว่าช่วงชีวิตต่างๆของใครที่กำลังแย่หรือกำลังเจอปัญหาเจอวิกฤตไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องความรักผมอยากให้คิดไว้ว่านะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรามันจะพาเราไปในจุดที่ดีขึ้นเสมอครับผมนิษณา กลิ่นทองคำแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ